محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะได้ปฏิบัตินั่นก็คือการเยี่ยมเยียนคนป่วยหรือผู้ป่วย การเยี่ยมเยียนคนป่วยเนี่ยเป็นสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับซึ่งรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า มี5สิ่ง5ประการนะครับที่ทำแล้วได้ดี มีคุณค่าณอัลลอฮ์ตะอาลานั่นก็คือ การเยี่ยมคนป่วย เวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติกับพวกเขาเหล่านั้นก็คือประการที่หนึ่งก็คือว่าการกล่าวดุอาให้กับเขา อัลลอฮุอัสอัลุลลอฮุอัลอาซีมร็อบบุลอาซีมอัยยัชฟีกนะครับ ขอต่ออัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดเมตตา ให้เขาหายด้วยอันนี้ก็คือประการที่หนึ่งนะครับ ส่วนประการต่อมาก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะสุขภาพแข็งแรงไหม นะ เป็นยังไงบ้างแล้วเราอาจจะแนะนำนะครับ เรื่องของการรักษา หรือบางครั้งเนี่ยเขานอนอยู่เขาอยากจะลุกขึ้นนั่งเราก็ช่วยพยุงลุกขึ้นนั่ง แล้วก็แนะนำกายภาพบำบัดนะบางทีเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เรามีความรู้กันเยอะนะครับ ก็ลอง สอนเรื่องกายภาพบำบัดยกขายกแขนอะไรเหล่านี้เป็นต้น นะครับแสดงความห่วงใย และความเอื้ออาทรให้กับคนป่วย เมื่อการแสดงความเอื้ออาทรให้กับคนป่วยอย่างนี้แล้วแน่นอนนะครับเขาก็จะมีความสุข แล้วเราก็ตามด้วยกดุอาด้วยนะครับอัสลุลลอฮุลอาซีมร็อบบุลอาซีมอาซีมอายช ขอ พรจากอัลลอฮฺตาลาผู้ซึ่งที่มีความสามารถในการที่จะรักษาผู้คนอายชฟีกะขอพระองค์ได้โปรดรักษาท่านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคุณค่า แล้วเราไปเราก็อาจจะมีอาหารเรามีนมนะครับมีติดไม้ติดมือไปเยี่ยมกันนะครับ ไปเยี่ยมกัน ถ้าเกิดว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีความจำเป็นในเรื่องแพมเพิร์สบ้าง นะครับ ต้องใช้แพมเพิร์สบ้างอะไรบ้างนี่เราก็อาจจะสะดอกเป็นเงิน ซื้อเอาไปซื้อแพมเพิร์สหรือไม่ก็เราก็สั่งแพมเพิร์สมาซื้อแพมเพิร์สมา แล้วก็เอาไป ให้กับผู้ป่วย อย่างนี้คือการเอื้ออาทรกันในสังคมมุสลิมเรานะครับ การอิยาดะตุลมารีดการเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริม จากตรงนี้ก็พอที่จะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เอื้ออาทรเป็นศาสนาที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของสังคมนะฮะ มีอะไรก็ต้องดูแลช่วยเหลือกัน การดูแลช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะดูแลเราในโลกหน้าอาคิเราะห์ แค่นั้นไม่พอพระองค์ก็จะดูแลเราในดุนยานี้นะครับ เมื่อเราเจ็บเราป่วยก็ดีหรือไม่ต้องเจ็บต้องป่วยแล้วมีกิจการงานอะไรที่มันจำเป็นจะต้อง พึ่งพาอาศัยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะดูแลเรานะบางทีแทบจะไม่ต้องขอ เพราะว่าเรารักษาศาสนาของอัลลอฮ์อยู่ตลอดนะอัลลอฮ์ให้เยี่ยมผู้ป่วยเราก็เยี่ยมผู้ป่วย อัลลอฮ์ให้ไป นะครับไปพบปะ เพื่อ แก้ปัญหาต่างๆนานาให้กับผู้ป่วยเราก็ทำ เพราะฉะนั้นอยากจะสรุปง่ายๆตรงนี้ก็คือเวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ก็อันดับที่หนึ่งเมื่อพบปะถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงอาการเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรยังไงเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนอาจจะแนะนำหมอให้กับเขาวิธีการรักษากับเขา เขาอยากจะนั่งก็ จับลุกนั่ง แล้วก็อาจจะสอนท่ากายภาพบำบัดต่างๆนานาให้ แล้วก็ขอดุอาให้เขาอัลซาลุลลอฮุนะอาซิมร็อบบุนอาซิมอัยยัชฟีนะครับ หลังจากนั้นก็ ซอดาเกาะห์เงินให้เพื่อไปใช้จ่ายนะครับในการ ดำเนินชีวิตหรืออาจจะเอาแพมเพิร์สไปถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง นะครับต้องการใช้แพมเพิร์สเราก็เอาแพมเพิร์สไปให้หรือซื้อนมไปให้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการดูแลพี่น้องกันนะครับตามคำสั่งของอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอให้พวกเรานั้นใช้โอกาสอย่างนี้ นะครับในการดูแลผู้ป่วย เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะได้ดูแลเรานะครับอิติกออัมรดอติลลาหวังในความเมตตาโปรดปรานจากอัลลอฮฺ สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์